คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะมีหลักสูตรยุคใหม่จากมหาวิทยาลัยมาฝากกันกับหลักสูตรวิศวะ Robotics and AI รองรับเทรนด์เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกอนาคตค่ะ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เข้ามาตอบสนองเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน และได้ถูกนำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างๆ อย่างแพร่หลายนะคะ และเมื่อถามถึงความฉลาดของระบบ AI นำไปสู่การสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่จะตอบโจทย์โลกแห่งนวัตกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศต้องการบุคลากรมาพัฒนาศักยภาพ ขีดความสามารถในการแข่งขันแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ทิศทางการส่งเสริม และการพัฒนาการศึกษาต้องอาศัยการบูรณาการความรู้ ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ จึงได้เปิดหลักสูตรวิศวกรรมหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า Robotics and AI นี้นะคะ เพื่อพัฒนาบัณฑิตคุณภาพด้านวิศวกร รองรับความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และความต้องการของตลาดในอนาคตค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ได้เปิดหลักสูตร Robotics and AI หรือว่าวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์นี้นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการสร้างระบบฮาร์ดแวร์ของหุ่นยนต์ การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ การเขียนโปรแกรมที่เชื่อมโยงกับระบบ AI ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ด้วยเนื้อหาที่เรียกว่าเข้มข้นทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติค่ะ จากอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ สำหรับจุดเด่นของหลักสูตรนะคะ ก็จะเน้นเรื่องของการเรียนแบบ Project Based Learning เริ่มจากพื้นฐานสู่การทำโปรเจกต์ประดิษฐ์หุ่นยนต์อัจฉริยะจริงๆ และผู้เรียนนะคะก็สามารถที่จะวางแผนเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโทได้หลากหลายถึง 4 สาขาค่ะ ได้แก่ วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมไฟฟ้า และวิศวกรรมอุตสาหการ โดยใช้เวลาในการเรียนนะคะ จบภายใน 1 ปี ซึ่งเมื่อจบมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ ซอฟต์แวร์ หรือปัญญาประดิษฐ์ได้นะคะ อย่างเช่น ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI วิศวกรหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ วิศวกร Machine Learning นักวิจัยด้านหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ระบบหุ่นยนต์เป็นต้นค่ะ สำหรับที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้มีผลงานด้าน AI หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ที่ออกไปรับใช้สังคมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ทั้งในวงการแพทย์และภาคอุตสาหกรรม อย่างเช่น CMU IRA ค่ะ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ขนส่งในหอผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 หุ่นยนต์เก็บมะม่วงช่วยเหลือเกษตรกร และผลงานต่างๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์รวมทั้งการส่งประกวดหุ่นยนต์ของนักศึกษา เพื่อแข่งขันในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ก็มีให้เห็นอีกมากมายทีเดียว ซึ่งตรงกับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ที่ต้องการบ่มเพาะศักยภาพของนักศึกษา ให้เป็นบัณฑิตที่มีความเป็นมืออาชีพนะคะ เป็นนวัตกร ผู้สร้างนวัตกรรม มีความรู้และความเชี่ยวชาญทั้งด้านความคิดสร้างสรรค์ สามารถบูรณาการได้และลงมือทำได้จริง ที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นการยกระดับการศึกษาและเพิ่มขีดความสามารถของบัณฑิตไทย ให้เข้าถึงประโยชน์ของเทคโนโลยี AI ที่จะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ในการสร้างโอกาสและพัฒนาสังคมรอบด้านได้อย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast